สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีครับวันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับเราจะได้เป็นรถ TOYOTA VIOS ครับผมคันนี้เป็นตัว GT Street Version นะครับผมเป็นตัวพิเศษของเขารถปี 2010 นะครับผมสวยๆเดิมๆตัวรถไม่เคยโดนชนไม่เคยติดแก๊สนะครับเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยครับ โอเคตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับผม มาจากโรงงานคือเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นชุดแต่งที่มาจากโรงงานนะครับมีไฟตัดหมอกข้างใต้นะครับเลขทะเบียน 9631 ครับ ดูรอบๆกันเลย เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมเป็นรุ่นที่เรียกว่า GT Street Version นะครับมีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับมีสเกิร์ตด้านล่างชุดแต่งมีให้แล้วมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับผมนี่เขาจะเขียนว่า GT Street Version นะครับแบบนี้เลยนะครับมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผลิตมา 400 คันทั้งประเทศนะครับ โอเคครับกุญแจของเราเนี่ยจะมีแบบนี้นะครับ1ชุดแล้วก็มีเป็นแบบดอกพับแบบนี้อีก1ชุดนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันนะครับอันนี้คือเจ้าของเดิมเขาทำมา ให้ใหม่นะครับมาจากโรงงานไม่ใช่ดอกแบบนี้นะครับ เป็นดอกพับนะ โอเคเราสตาร์ทรถแล้วนะครับไฟตัดหมอกเวลาเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เป็นช่องวางแก้วด้านหน้านะครับผม ซ้ายขวานะครับผม มีกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะครับผมกล้องบันทึกหน้ารถแล้วก็เป็นกล้องถอยด้วยนะครับ ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ โอเคเลยนะคอนโซลคือมาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับผมที่มันเป็นตัวแต่งเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ มีเกียร์ด้านล่างนะครับ โอเคเลย แบบนี้นะครับ ตำแหน่งเบรกมือนะครับผมอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผม โอเคเลยฝากระโปรงด้านหน้าเวลาเราเปิดเราดึงตรงนี้นะครับฝาท้ายเวลาเราเปิดเราดึงตรงนี้นะครับผมน้ำมันเวลาเราเปิดเราดึงตรงนี้น้ำมันเติม91โซฮอล์95โซฮอล์ E10 นะครับ เบาะภายในนะผมก็จะเข้ากับตัวคอนโซลตรงกลางครับผมตัวคอนโซลตรงกลางเห็นปะเบาะก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับผม สวยๆเลยนะครับ โอเคเลยนะครับผมกระจกไฟฟ้า4บานครับผมบานคนขับปรับออโต้นะครับมีเซ็นทรัลล็อกมีตัวล็อกกระจกครับผม โอเคเลยนะ รถบ้านสภาพดีนะครับผม หลังคาก็โอเคนะใช้ได้อยู่สวยใส นะครับมาดูด้านท้ายครับเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับผม ตะเข็บด้านหลังฝั่งขวานะครับผมสวยๆเลยนะครับผมด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับผมเห็นไหมเดิมๆนะครับ หัวน็อตชิ้นฝากระโปรงท้ายไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายนิดนึงครับ ดูยางอะไหล่ครับยางอะไหล่มีมานะครับผมบล็อกล้อตัวลากจูงนะครับมีมานะครับ ซีลด้านหลังนะครับผมซีลแบบนี้คือรถที่ไม่เคยโดนชนนะครับจะเป็นซีลสีเนื้อแบบนี้นะครับ แม่แรงจะอยู่ใต้เบาะคนนั่งฝั่งซ้ายนะครับมาดูซิว่ามีไหม โอเคแม่แรงมีมานะครับผมดูให้แล้วนะครับแม่แรงมีนะครับข้างใต้นี่มองเห็นปะมองเห็นไหมโอเค มาดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง 1,500 นะครับเป็น 1,500 4 สูบนะครับ เครื่องทนอะไรถูกดูแลง่ายครับผม เป็นเครื่องเบนซินนะครับผมฝาเครื่องจะเขียน VVTi แบบนี้เลยนะครับ แมจิกแต้มฝาเครื่องยังอยู่เลยนะครับ เห็นไหม2ขีดนะครับ เห็นปะ ฝาซีลของเขายังเป็นสีดำๆอยู่เนาะเครื่องยังไม่เคยโดนเปิดนะครับ โอเคเลยฝากระโปรงเดิมๆครับ มีโลโก้โตโยต้ามอกนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับผม ก็สรุปรายละเอียดกันนิดนึงครับผมสำหรับคันนี้เราจะได้เป็นรถ TOYOTA VIOS ครับผม เป็นรุ่น GT Street Version นะครับ รถบ้านสภาพดีครับผม คันนี้เนี่ย ตัวรถจะเป็นปี 2010 เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวรถสีขาวเบาะหนังภายในจะเป็นสีแดงนะครับผมเป็นแดงเข้มๆก็ค่อนข้างเข้ากันดีนะครับผม ราคาของคันนี้จะอยู่ที่ 100,000กับอีก60,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อเงินสดก็จ่ายยอดนี้จบเลย ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับสำหรับจัดไฟแนนซ์ก็ปรึกษายอดดาวน์ยอดผ่อนได้นะครับ ถ้าเพิ่มยอดดาวน์มายอดกู้ลดลงยอดผ่อนจะลดลงตามนะครับ เรามีบริการเซ็นสัญญาได้ทั่วประเทศไทยนะครับ เรามีบริการส่งรถฟรีได้ทั่วประเทศไทยครับผม อยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อกับเราได้นะครับ โอเคเลยนะผมใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ก็เรียกว่าเป็นรุ่นที่ใช้งานดีนะครับ เป็นรุ่นที่ใช้งานแล้วทนมากนะครับ โดยส่วนตัวผมเคยใช้รุ่นนี้อยู่ ขับไปบ้านแม่กำปอง ยิงยาวไม่มีพักนะครับ ยิงยาวไม่มีพักจากบ้านโป่งไปแม่กำปองอ่ะ ประมาณ 8-9 ชั่วโมงนะครับ สำหรับคนขับอย่างเดียว เป็นรถที่ทนมากๆนะครับ ใช้ยาวๆได้เลยนะครับ ใช้ต่ออีก 10 ปีได้เลย แล้วก็ได้รถสภาพดีครับผม ราคาไม่แพงครับผม โดยรวมถือว่าได้รถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับผม